يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาวัลมุรสลีนซัยยิดินามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมะยาอาลิมยาเราะห์มานอัลลิมนัลกุรอานอัลลิมนัลบะยานอัลลิมนัลตะวีนวะฟักกิฮนาฟิดดีนวะญะอัลนามินอิบาดิกัศศอลิฮีนบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรเราะฮิมีนซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีมวะฟาวกะคุลลิซีอิลมิลอาลีมอัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอความสันติสุขความเมตตาสลามัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับในนามของ สมาคมครูสอนศาสนาอิสลามภาคฟัรดูอินจังหวัดสงขลาโดยท่านนายกฮัมซะห์สายสลัมโดยกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านนะครับบรรดาเพื่อนครูที่เคารพบรรดาลูกๆหลานๆนะครับในศูนย์ทุกศูนย์และก็บรรดาผู้ปกครองนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ผมอับดุลรอซักหมินยาลานะครับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับที่จะมาร่วมพูดคุย ในนามของสมาคมครูสอนศาสนาอิสลามภาคฟัรดูอินจังหวัดสงขลาเพื่อ <coughs> จดครับเพื่อสะท้อนนะครับภาพเพื่อสะท้อนเหตุการณ์เพื่อสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในในจังหวัดสงขลานะครับในศูนย์การเรียนรู้ ในสมาคมนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านนะครับจากทั้งสองสองด้านนะครับสองก้อนเส้านะครับที่ที่ร่วมกันพยุงนะครับที่ร่วมกัน จรรโลงสังคมที่เป็นประหนึ่งนะครับวิศวกรผู้ออกแบบสังคมนะครับขออนุญาตทางขวาของผมนะครับท่าน ผู้ใหญ่อิบราฮิมการดีนะครับในนามของ ผมใช้แทนคำว่าในนามของทางฝ่ายปกครองนะครับในส่วนตรงนี้และอีกท่านหนึ่งครับท่านอาจารย์กอเฉมสะอุนะครับครูเฉมนะครับที่บรรดาลูกๆบรรดาเพื่อนครูก็คงรู้จักกันดีนะครับในฐานะครูผู้สอนนะครับผู้ทำหน้าที่ ผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการตรงนี้นะครับมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับเบื้องต้นผมขออนุญาตทั้งสองท่านนะครับขออนุญาตท่านผู้ใหญ่จากขวามือของผมก่อนนะครับได้แนะนำตัวและก็มีสิ่งที่ท่านจะคุยในในฐานะนะครับมิติที่ท่านเป็นอยู่สะท้อนไปยังสมาคมเราด้วยสะท้อนออกไปภาพรวมกว้างๆนะครับทั้งหมดในในภาคฟัรดูอีนนะครับท่านมองอย่างไรบ้างในในมุมของของผู้ปกครองชุมชนนะครับในส่วนตรงนี้ครับเรียนเชิญตอนนี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
ก็ต้องขอขอบคุณท่าน วิทยากรนะครับที่เราได้ เชิญมาทั้งครูเฉมแล้วก็ ท่านอับดุลรอซักแล้วก็ตัวของผมเองนะครับแล้วก็ สมาคมนะครับสมาคมฟัรดูอีนจังหวัดสงขลา โดยท่าน นายกฮัมซะห์สายสลัมนะครับ ในฐานะมุมมองของผมนะครับในเรื่องของฟัรดูอีน แล้วก็บุคลากรของฟัรดูอีน ผมคิดว่า วิทยากรแล้วก็ บุคลากรของ สมาคม นะครับ ครูนะครับ ครูถ้าหากคำนิยามของ ธรรมดาธรรมดาก็คือครูคือเรือจ้าง
เรือจ้างครับ
เรือจ้าง แต่สำหรับผมนะครับสำหรับผมเนี่ยครู มันไม่ใช่เรือจ้างแล้วนะครับ ครูนี่เป็นวิศวกรของศาสนา
โอ้มาชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับผมให้คำนิยามว่าครูฟัรดูอีนก็คือวิศวกร แห่งอิสลามของเรา
มาชาอัลลอฮ์
นะครับ เพราะ แต่ละท่านนะครับแต่ละท่านเนี่ย ได้สละ ทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งว่าเวลาในเรื่องของส่วนตัว
ตัวครับ
ส่วนตัว อุทิศให้กับศาสนาทั้งนั้น
ครับ
ไอ้เรื่องค่าตอบแทนไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ครับ
คนที่ทำงานราชการมันมีค่าตอบแทน
ครับผม
แต่ค่าตอบแทนของครูฟัรดูอีนก็คือความสุขที่ได้เห็นศิษย์ได้อามัลอิบาดัต
มาชาอัลลอฮ์
ในเรื่องของศาสนา
ครับ
นะครับผมคิดว่า นี่ก็คือรางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ได้คัดสรร คนที่จะมาเป็นครูศาสนาอัลลอฮฺตะอาลาได้เลือกสรรได้คัดสรรเรามาแล้วดังนั้น ท่านจงภูมิใจและก็ท่านจงรู้สึกว่าตัวของท่านมีเกียรติในทัศนะของอัลลอฮฺตะอาลาถึงแม้ว่า เรา จะอยู่แบบ ปกติชาวบ้านธรรมดา
ครับ
นะครับไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีในในสายตาของชาวบ้านนะครับแต่ในทัศนะของอัลลอฮ์และในในเรื่องของศาสนาเนี่ย
ครับ
เราเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาคัดสรรมาท่านหนึ่ง
มาชาอัลลอฮ์
อยากจะให้กำลังใจครู
ครับ
นะครับครูทุกท่านไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดในสมาคม ฟัรฏูอีนจังหวัดสงขลาเราผมคนหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ อยากให้ท่านสู้นะครับ เพื่อศาสนาของเราจะได้เจริญนะครับ
ครับ
ครับ
มาชาอัลลอฮ์ครับญะซากัลลอฮ์ครับขออัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนนะครับให้กับท่าน บอเหมนะครับหรือว่าท่านผู้ใหญ่นะครับที่ทุกท่านรู้จักในช่วงตอนนี้ท่านเองก็ ก็ก็อยู่นะครับยังคร่ำวอดอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่ในในแวดวงนี้เพียงแต่อาจจะอยู่ในในอีกมิติหนึ่งนะครับเป็นผู้ support ในในด้านของของ สมาคมนะครับก็ขออนุญาตนะครับกับท่านที่สองนะครับซ้ายมือของผมนะครับครูเฉมนะครับที่ทุกท่านรู้จักนะครับในในมิติของการเป็นผู้สอนนะครับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นวิศวกรนะครับเหมือนที่บอเหมบอกไปนะเรียนเชิญครูเฉมครับแนะนำตัวและก็มีอะไรที่อยากฝากบอกกับผู้ปกครองและก็ผู้ชมรายการครับเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งนะครับที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกัน นะครับการพูดคุยการเสวนาทุกอย่างที่ว่าด้วยเรื่องศาสนา นั่นคือเป็นฟอฎลุลละห์ ที่ได้มอบให้แก่พวกเรามีโอกาสได้คุยกัน
ครับ ครับ
วันนี้นะครับเราได้มีสมาคมฟัรฏูอีนก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญยิ่ง อย่างยิ่งยวดกับเยาวชนของพวกเรา นะครับ อันอุลามะ คือครูผู้สอนนะครับ ท่านนบีของเราได้ให้เกียรตินะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้บอกว่าอันอุลามะวะรอซุลอัมบียะนะครับคือให้เกียรติถึงขั้นเป็นคนที่รับประสากรนะจากท่านนบี
ครับ
นะครับนั่นคือเราในความเป็นครูนะครับเราจะเหนื่อยเราจะท้อเราจะล้านะครับนั่นคืออามานะห์ครับ อามานะห์เรา ที่ท่านนบีมอบให้เราเป็นวะรอซะห์ นะครับแล้วก็เป็นอามานะห์เรากับเยาวชน วันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนเป็นกระบวนการเป็นระบบนะครับเราก็ ไม่สามารถที่จะ มีความพร้อมเพรียงในฐานะอุมมะห์ที่จะร่วมกันนะครับกอบกู้นะครับให้อุมให้ให้อุมมะห์ให้เยาวชนของเรารุ่นต่อๆไปนะครับได้สืบทอด นะครับวิชาการที่ผ่านจากอัลกุรอานและก็หะดีษนะครับสืบไปถึงวันกิยามะฮ์ครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากและต้องขอบคุณนะครับทุกกิจกรรมที่นำไปสู่กับเรื่องของการส่งเสริมของความรู้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับครูทุกท่านครับผม
มาชาอัลลอฮ์ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับยะซากัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนท่านครูเฉมนะครับ ขออนุญาตเข้าสู่รายละเอียดนะครับในหัวข้อที่เราคุยกันวันนี้สักเล็กน้อยนะครับในฐานะที่ ท่านบอเหมเองนะครับท่านผู้ใหญ่เองก็ เป็นผู้ผู้ผมใช้คำว่าเป็นตัวแทนของสังคมกันแล้วกันเป็นตัวแทนของชุมชนนะครับตัวแทนของผู้ปกครองนะครับท่านท่านมีความคาดหวังอย่างไรบ้างนะครับกับ กับกับสมาคมโดยตรงนะครับหรือกับครูผู้สอนโดยตรงนะครับนะท่านในฐานะผู้ปกครองท่าน ตรงๆก็คือท่านอยากได้อะไรจากครู นะครับครูที่จะทำการถ่ายทอดที่จะทำการสั่งสอนบุตรหลานลูกบ้านของท่านท่านต้องการอะไรท่านคือผู้บริโภคท่านต้องการอะไรจากเชฟนะครับนะท่านท่านมีความต้องการอาหารรสชาติอย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านโอเคครับ
ครับอีกครั้งนะครับก็ ในเรื่องของ ครูนะครับ เรื่องของครูก่อนประเด็นว่า ผมอยากให้กำลังใจกับครูทุกท่านนะครับ ท่านจงอย่าท้อนะครับ ท่านคิดเสียว่า ท่านนบีและก็ท่านซอฮาบะห์หลายท่านเนี่ย พยายามนำศาสนาของเรามาเนี่ย ลำบากแสนลำบากแสนเข็ญ อุปสรรคมากมายนะครับ ที่เราได้รับมาณปัจจุบันนี้ดังนั้นหน้าที่ของเราไม่ได้เศษเสี้ยวของท่านนบีเลย
มาชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับดังนั้น ในเมื่อเรารักนบีในเมื่อเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องท้อ นะครับ อุปสรรคมีแน่นอนทุกๆอย่างก็มีอุปสรรคถ้าเรารักนะ
ครับใช่ครับ
แต่อุปสรรคเรามีไว้แก้ปัญหา
ครับ
มีไว้แก้ ถ้าเราเราเราท้อหรือเราถอยเนี่ย แสดงว่าความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้น ดังเช่น แบบอย่างของท่านนบีนบีเนี่ย อุปสรรค เยอะแยะ
เยอะแยะใช่ครับ
มากมาย ไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ แต่ทั้งนบีและทั้งซอฮาบะห์ ต่อสู้จนอัลลอฮฺตะอาลาให้ฮิดายะห์มานะครับนี่ก็คือ สำหรับครูนะครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองที่ชมรายการนี้นะครับ ผมอยากจะฝากท่านว่า ครู เปรียบเสมือนลูกหลานของท่านคนหนึ่ง
ของผู้ปกครอง
อของผู้ปกครองนะครับเปรียบเสมือน ช่าง ยีราในลูกหลานของท่านให้เป็นเพชร
ครับ
นะครับให้เป็นเพชรเม็ดงาม ดังนั้น ท่านจะต้องสนับสนุน ส่งเสริม บรรดาครูเหล่านี้
ครับ
เพื่อให้ครูเหล่านี้มีพลังในการเผยแพร่ศาสนาให้กับลูกหลานของท่าน คิดว่า ครูก็คือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาคัดสรรมานะครับมุสลิมเยอะแยะ มีความรู้มากมาย แต่ไม่สามารถที่ถ่ายทอดให้ลูกหลานของเราได้แต่ครูที่สอนลูกหลานของเราณปัจจุบัน เขาไม่มีอะไรตอบแทน นะครับไม่มีค่าตอบแทนสำหรับเขา มีค่าตอบแทนในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นนะครับเท่านั้นแหละ ดังนั้น อยากให้ผู้ปกครองนะครับช่วยสนับสนุน
สนับสนุน
ส่งเสริม
ให้กำลังใจ
ช่วยเหลือให้กำลังใจอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็ อ่าเห็นครู
ครับ
อ่า ถาม สารทุกข์สุขดิบว่าคุณครูสบายดีไหมวันนี้กำลังเอ่อ
สุขดิบใช่ครับ ให้กำลังใจบ้างพูดคุยครับ
ลูกหลานของฉันลูกลูกของผมเป็นยังไงบ้าง
อ่าครับ
อยู่โรงเรียนอ่ามีอ่าดื้อไหม
ครับ
อ่าสนใจในเรื่องของการเรียนไหมอย่างทำให้ครูได้มีพลังใจในการในการที่จะช่วยสอนลูกหลานของท่านครับครับขอบคุณครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับญะซากัลลอฮ์นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับนี่คือมิติของ ของชุมชนนะครับมิติของผู้ปกครองเหมือนที่ผมบอกในตอนแรกว่ามิติของผู้บริโภคนะครับ ศูนย์ของเราก็ก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งนะครูเนาะ นี่คือผู้บริโภคสิ่งที่ผู้ผู้บริโภคต้องการมาแล้วนะครับทีนี้ในมิติของเจ้าของร้านในมิติของเชฟท่านจะตอบสนองนะครับกบวนนะครับสิ่งที่สิ่งที่ฝ่ายลูกค้าต้องการอย่างไรเชิญครับครู
ครับผมยังชื่นชมกับประเด็นที่นะครับผู้ใหญ่ได้คุยไปเมื่อกี้นะครับว่า สถาบันครอบครัวนะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับ อีกหนึ่งห้องเรียนที่ต้องร่วมมือกันกับครูนะครับครูบาอาจารย์ถ้าพวกท่านไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ความสำคัญก็มันจะขับเคลื่อนกันพร้อมๆกันได้ยากได้ยากนะครับ
ครับ ครับ
นั่นเพราะว่า บางทีความมีช่องว่างการมีช่องว่างระหว่างครูกับอาจารย์กับครูผู้สอนนะครับก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน
อาจารย์ ครับ ครับ ครับ
นะครับผมอยากยกประเด็นที่สำคัญที่มันนำไปสู่กับ ความรักความเอื้ออาทรระหว่างครูผู้ปกครองและก็ศิษย์
ครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือพยายาม นะครับ พยายามที่จะติดต่อกับครูบาอาจารย์เพื่อจะสอบ สอบและศึกษาว่าปัญหาใดบ้างที่ครูเขา
กับเด็กมี
ครับผมที่ที่เด็กต้องการว่า
เอ่อครับครับ
ครูต้องการอะไรจากเด็กผ่านผู้ปกครองบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็อีกที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าบางทีผมในฐานะผู้สอนนะครับที่ยังเห็นปัญหาหนึ่งที่ยังแก้ไม่ตก
ครับ
คือบางทีเราสอนเรา เพาะบ่มนิสัย นะครับผ่านด้วยซุนนะห์ ผ่านด้วยอัลกุรอานหลายๆอย่าง แบบอย่างที่เราพยายามหยิบหยิบยื่นให้เราหยิบยื่นให้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
อย่างนั้นเราอยากเห็นว่าผู้ปกครองมีส่วนร่วมที่จะหยิบยื่นแบบอย่างนั้นด้วยนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ
ให้กับเด็กเอ่อครับ
เพราะว่าเวลาที่จะอยู่กับเรามันไม่ได้อยู่ตลอดไป
ไม่ได้หรอกใช่ครับ
นะครับผู้ปกครองก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญองค์ประกอบหนึ่งที่จะสร้างให้สังสังคมการศึกษานะครับได้ ได้เติบโตได้ต่อยอดไปอย่างสวยงาม
ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับสำหรับครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้เราต้องภูมิใจในความเป็นครู
ครับ
เพราะว่าอามานะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลามอบให้ครูนะครับสูงมากเหลือเกิน
ครับ
นะครับผม อยากนำเสนอหนึ่งหะดีษที่ท่านนบีได้พูดนะครับเพื่อได้กำชับในความสำคัญของความเป็นครูว่า กอลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นัซเราะตุนอิลอาลามี กับนัซเราะอิลัลอาลิมีนัซเราะคือการพบปะ
ครับ
อันนี้คือมันเด็กนำเสนอเพื่อการได้รู้จักได้พบปะกับครูบาอาจารย์ด้วย
ครับ
นะครับ นัซเราะคือการมองการพบอัลอาลิมีกับผู้อาลิมนั้นฮับบุอิลัยยะ ท่านนบีบอกฉันรักยิ่งกว่า อิบาดะห์ซะนะห์ นะครับ ฉันฉันรัก ยิ่งกว่าการทำอิบาดะห์ถึงหนึ่งปี
หนึ่งปีมาชาอัลลอฮ์
นะครับ เซียมุฮะวะกียามุฮะ ที่ในปีทั้งปีนั้นคือมีการละหมาดทั้งปีแล้วก็ถือศีลอดทั้งปี
ถือศีลอดทั้งปี
นั่นคือความสำคัญที่บอกว่า แค่ไปพบกับครูบุญเราใหญ่ขนาดนั้น
มาชาอัลลอฮ์
นะครับนี่คือความสำคัญที่คนเป็นครูจะต้องภาคภูมิใจว่าท่านนบีให้เกียรติกับพวกเรามากเหลือเกินครับผม
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับนะยาซากัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนนะครับท่านครูเฉมด้วยนะครับ ก็เหมือนที่ทั้งสองท่านนะครับได้ได้สะท้อนนะครับเป็นกระจกเงาสะท้อนในอีกมิตินะครับที่ที่ให้ทางผู้ชมนะครับทางผู้ปกครองได้ได้ได้รับชมรับฟังร่วมร่วมกันในวันนี้ ในช่วงสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตจากทั้งสองท่านนะครับขออนุญาตจากทางครูเฉมก่อนนะครับสรุปประเด็นนะครับหัวข้อสิ่งที่สิ่งที่เราในฐานะครูผู้สอนนะครับต้องการสื่อสารผ่านไปถึงสมาคมด้วยผู้บริหารสมาคมด้วยของเราเองและก็ไปยังนะครับสังคมในภาพรวมๆนะครับว่าเราเราจะร่วมกันสรรสร้างเราจะพานาวาลำนี้นะครับบรรดาลูกหลานของเรานะครับไปสู่หนทางที่มันถูกต้องให้มันที่มันเหมาะสมในสภาวะการณวันนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนสุดท้ายที่เราอยากจะฝากฝัง ให้กับสื่อตรงนี้นะครับว่าเราในฐานะนะครับอุมมะตุนอุมมะอิสลามนะครับที่เรามีระบบองค์กร นะครับผู้นำหลายๆมุมหลายๆด้าน นะครับเรามีผู้นำระดับชุมชนเรามีรูปผู้นำนะครับสูงขึ้นไปอีก สิ่งที่เราอยากจะกำชับ เพื่อให้กระบวนการการเรียนการสอนได้ ก้าวหน้า ได้เป็นระบบที่มันค่อยต่อต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้ทุกกลุ่มโดยเฉพาะผู้นำที่เรียกว่าอิหมัมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่จะให้โอกาส
อืมครับ
แล้วก็ออกแบบ คิดว่า เราน่าจะมีการปรับกระบวนการในสังคมยุคของเรานะครับ
ครับ
ที่เยาวชนหลายๆคนยังไม่ได้ศึกษา
อืม
แล้วก็ผู้ปกครองอีกหลายๆคนก็ยังไม่เห็นคุณค่าการศึกษานะครับเราก็มาช่วยกันออกแบบนะครับ สิ่งที่เราจะต้องสำนึกอยู่เสมอว่าวันนี้ ถ้าเราไม่ร่วมกันคิด เราไม่ร่วมกันออกแบบ
ครับ
ไม่ร่วมกันนำเสนอนะครับว่าเราจะสร้างรูปแบบการเรียนการสอนนะครับในระยะยาวนะครับกับสังคมการศึกษาที่มันกำลังแพร่หลายออกไปเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะในโลกสื่อโซเชียลนะครับที่มันทำให้เยาวชนของเราเริ่มหันหลังให้กับการศึกษา
ครับ
นะครับคืออีกอีกความคิดหนึ่งที่ว่าอยากจะ ขอร้องหรือว่าอยากจะนำเสนอผ่านของผู้นำศาสนาทุกระบบ
ครับ
ทุกองค์กรนะครับเรามาร่วมกันคิดร่วมกันพบปะร่วมกันคุยให้มากกว่า ที่
ที่เป็นอยู่
ครับผมครับผม
ครับยะซากัลลอฮ์ครับนะครับสั้นๆนะครับจากท่านบอเหมนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับในมิติในคำถามข้อเดียวกันในอีกมิติของท่านครับว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในเรื่องของสมาคมอยากฝากนิดนึงนะครับ อยากให้ เน้นเรื่องของการ ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
นะครับเน้นของเรื่องการปฏิบัติเรื่องวิชาการก็ โอเคนะครับผ่านแล้วให้ให้เรา ตรวจสอบนักเรียนในเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของอามานที่นักเรียนได้ได้ได้กระทำที่เราได้ ได้สอนมาเนี่ยให้เราได้ตรวจสอบนะครับเผื่อว่า ความ ให้เขาได้เด็ก ได้ติดเป็นนิสัย
เป็นนิสัย
เป็นนิสัยแล้วก็เพิ่มของเรื่องของดูอาอะไรต่างๆเพื่อเพื่อเสริมความ มั่นคงของ
ความบารักัตความอ่า
มั่นคงของบารักัต ในเรื่องของของอามาอิบาดัตครับขอบคุณครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ประทานโอกาสนะครับผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับสำหรับผมสำหรับสมาคมเองนะครับที่ได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านนะครับมาร่วมพูดคุยนะครับจัด เสวนาเป็นมัจลิสซิกรนะครับเป็นเป็นสถานที่แห่งการศึกษาร่วมกันกับกับผู้ชมที่กำลังรับชมรายการร่วมกันกับเรานะครับก็ท้ายนี้นะครับขอบคุณในทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณในทุกๆความคิดเห็นนะครับที่ทุกท่านได้กรุณาส่งผ่านมายังแอดมินของเรานะครับทุกๆเพจนะครับทางเพจบ้างทาง YouTube บ้างทาง inbox โดยตรงไปยังแอดมินนะครับทุกๆคำถามทุกๆข้อสงสัยนะครับ ข้อไหนที่เราสามารถออกอากาศได้เราก็สามารถตอบตรงนี้นะครับข้อไหนที่ที่จะต้องตอบส่วนตัวนะครับก็จะมีแอดมินดูแลในส่วนตรงนี้นะครับก็ผมอับดุลรซักมินยาลาในนามผู้ดำเนินรายการตรงนี้นะครับขออนุญาตในช่วงท้ายนะครับสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับวันนี้ทั้งหลายทั้งปวงผมประมวลผมผลสรุปนะครับเล็กๆน้อยๆว่าจากทางท่านผู้ใหญ่เองบอเหมเองจากทางครูเฉมเองนะครับประเด็นที่ทั้งสองเห็นพ้องต้องกันนั่นก็คือผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองนะครับฝากไปยังผู้ปกครองเอาเลียนะวะลียุลอัมรีผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองเพราะอย่าลืมนะครับเหมือนที่ครูเฉมบอกอามานะห์ตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาฝากมาและกุลลุกุมมัสอูนอัรรออียะติฮีนะครับทุกท่านผมเองทั้งสองท่าน ทั้งหมดนะครับเราจะต้องรับผิดชอบในอามานะห์ที่เราได้รับมาในอีกโลกหนึ่งโลกแห่งการตัดสินโลกแห่งการสอบสวนโลกที่นะครับไม่มีการช่วยเหลือใดๆไม่มีการอุทธรณ์ไม่มีศาลไม่มีอัยการไม่มีใครทั้งสิ้นมีแต่ตัวเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมขออนุญาตในช่วงท้ายตรงนี้เตือนตัวผมเองฝากเตือนทุกท่านและก็เตือนบรรดาผู้ปกครองนะครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์